กะมาหอดเรือนแล้วไปกับผ้าหมูมาประมาณ3-4คนตอนนี้เจ้าเขาเห็นยังอยู่ตอนไหนเขากำลังกินเขาไปพาไปเบิร์กมาคันว่าอันว่าภาษาแบบทานข้าวที่ยามจากเที่ยวประเทศไทยคิดนำกันมาโดนประมาณ4-5เดือนกลัว4-5เดือนไปมาเบิร์กแต่มากินเขาน่องขย่อยังไงเนี่ยโอ้ คือเจ้าะชิปัยใช่ี่ยนั่นแหละลุงท่าไม่ดีเขาอื่นเขาเลยมาแล้วุงท่ามีอะไรน้องละมีเล่นปิงเขียดหนึ่งปิงเขียดเนาะแล้วก็ตั้มสองกระตั้มเขาปุ้นบ้านบ้านหน้าข้าวปุ้นแน่นแล้วก็เนี่ยสมพักกับปิงไก่กินเบิุงละปิงไก่หน้าปงบ่มีปิงไก่เมื่อกลางสายปิงไก่เมื่อกลางสายไอรีมว่าอุบัติเหตุหนึ่งาัวไอรีมหไย ส่งเาะอะที่จ้มาสบายดีก็นอ้าวไม่บอกก็เพ่นอันนี้ทเมียกูยังไม่ได้ทำเาสบายดีก็ไ่อ่คนนักากันมากเพื่ดเพืนี่มขนข่าวนน้ำอันนี้ก็มาหอเดือนเลยเสพย่้น่ยบบนี้นี่โอ้ยเออได้เป็นคนต่ำให้เป็นคนต่ำเจ้ากลระคอยนาตำเลยคอยนี่แหละหมวกา เอาขึ้นเอาเจ้าขึนใครทีเป็นคนไทยเนี่ยไทยแปลว่ามาทังบาททังเฮือนนะดุนเฮามาแวะนี่ก็มาตั้งแต่เมืองพินเนาะมาแต่บ้านเบาใจกับเบาบิลลี่บอสบิลลี่ตัวเราบอกม่ามีบอสแม่าห้องแก่พ่อแม่ห้องแก่พ่อแม่จะอะไรสิห้องแก่พ่อแม่าเจ้าคืนท้องหมดสุกใช่ใช่หนึ่งห้องแกะนั้นยืนเจ้าคืนบอเคืนคืนคืนจะห้องแก่พม่าเนาะไปห้องไปพ่อแม่าเป็นอะไรบ้าจริง สิงเจ้าเคยหอมแก่พวกแม่บอกไอ้ไอ้อาลี่เคยบอกหอมหอมตะแกงเนี่ยเออมึงเคยบอกสิเคยมีแต่บักนาผู้ทอนคือสิบุเคยหอมแก่พวกแม่เนาะเราบเคยก็เจะาหอมแก่ผู้สช่าเนี่ยเนาะนี่เข้าอีละนี่ก็คือหนองซาเนาะน้องที่เคยกินตั้มหมกทัวร์กินย่างกระต้อนนั่นแหลยงามบ่งามเพายังเป็นเคยเพายังเป็นน้องเคยอยู่ฉันนะสิฉันนะสิ ทำไมเนาะไปมาดูรู้แม่น้อ้เนี่ยใครเป็นน้องเคยฉันน่ะสิฉันน่ะสิใครเป็นน้องเคยฉันน่ะสิฉันน่ะสิมันคนเดียวมีเชืมึงมีว่าแบบคนงูเลยอ่าวเบิ้งสเต็ปการว่าของเจ้ามันจะเป็นอะไรลืมไปเลยลืมมไปเลยว่าไปโลกจะเอาอะไรน้องเหี้ยนยังเดียวนี่น้องเฮี้ยนปรุงแตงปรุงแตงเฮ็ดอาหารยังไงเลยเฮ็ดปรุงแตงเห็ดต้มมันจะจาง เหย็นพวกแตงเราอยู่ไซย่ไซย์ตเเย็นพวงแตงอยู่สวนเกตเทคนิคโยงเหยียอเทคนิคแถวใดหลักสอลักสเหยื่ติคผานตลาดสวนไซยโอ้บอท่าไปหล่อเนี่แล้วอ่ะผัชิปปะเพดชิปปักเซ่ไอ้ทุ่ยนี่เราบานแบบบานหน่อยเอาสิยาเราบานจั่าไรจักบาทหนึ่งสองบาทโอ้หยอดเซ้งหนึ่งโอ้นี่ฮะกระเฮียนกันเลย เป็นบ้านแบบบ้านนอกนะแบบเฮาก็อยู่แบบบ้านนอกอยู่แหล e ะผมจักกันเมืดบ้านบ่จักกันมืดมดบ้านนั่นนองนี่อะ,ะ<า>ไรจอยเฮาสิพาไปเบิ่งพ่อกับแม่เนาะนี่น้นนนนนองชาอันนี้บ่โสดยืนดุนไอซีโปรโมทใไอติดอีกแล้วเฟซบอกเฟซบุ๊กอันนี้ไปคือเพือนเราเองเราไปทีก็เห็นหมดแล้วแหละรลานเถื่อไายเลยนี่เพื่อนกับผู้ทอนผู้ทอนมิตรเครื่อนนี่เนาะเฮากัอยู่ไป <S <S 2> <S 2> นี่แหละพ่อแม่อยู่กัน2คนแล้วก็ร้าน2อ้าว4เนาะ สี่คนนี่เนาะบุไดมี่ยังเนาะพ่อแม่อยู่กันแบบสองคนตาบอดเท่าเลยพอ่อก็อายุหกสิบหกปีเชิงแม่กะแม่จักจปีวายหกสิบป้ายคือือนกันแะละนี่เนาะตู้ที่เขายัางบุไดอันเปิดหลังจากที่เขามาเรื่องเทียนมาเข้าก็ะชีห้องคราอเกะคนเดียวเนาะเขาชีให้เบิ่งห้องเข้าอัอนี้ก็ห้องเข้าแต่นอนแต่เกานี่แหละก็มีเอออันเดียวจะเข้าใช้เบิง่ง เขาใช้เบิ่งพ่อแม่โอ้หลังจากที่เขาบได้นอนเป็นเวลาหลายเดือนเนาะเขาแบบเมื่อ,อยแหงรีนอนในนี้คือแบบแบบได้รวะคือสบายกว่านอนแถวทางอื่นนะนี่แหละเพื่อนของเรามันมีเป็นเพื่อนเพื่อนดินสองสันทั้งตึงสันไม้ทั้ง,งรวมแมนเพื่อนดินนี่นะมันเป็นหัวร์เขาได้ขึ้นโอ้ทุกคน เขาบริทาชิบยู่ในเฮื่อนไลอะไรได้กินหดได้บริเวณาเขาบริกินหนดเขาไปเขาเคยไปเฮี่ยนนี่เขาเคยให้ได้แปลว่าแปลว่าตอนนั้นมันถูกกันนเดยวนี้ะกับบริให้ไปได้เดนี่ตอนถูกๆครับให้คนเดียวอยู่กับหมู่กับเขาไปให้อยู่ห้องหนัาเวลาโทรเงินนะพอนี่พอว่า่มีเนกับให้คนเดียวเคยให้อะไรบริเวณว่าเขาหนิมตลอดเขาเห็ดท้วนนี่เขาโอ เบา,านะเบาไปกับทุกคนบาเสียเพราะว่าเขาเป็นคนตลกไปก็ว่าเป็นคนตลก,ก,นค,นตลกคือสิมันสีมันคิดอื้อบักอันนี้เขาเห็ดจะบงกแบบไทยคลิปซื้อๆ่ายคลิปที่ว่าให้ทุกคนหมักเห็นให้ทุกคนมีห้อยหยิม,มนะจะน่ะเขาสีแดยงยินเขาสีวัวฮะ สิมันเป็นมือกล่องไงเนี่สิมาพี่เฮาถ่ายคลิปแต่ละเทื่อนะน้อเฮาหัวตลอดคืนไปพวกส <c oughs> ี่ล่านี่ส <c oughs> ี่ล่าดิท่านเอ <c oughs> เอนี่แหละเสี่ยเพือนกูนั่งนี่เออเด้อเฮาอยู่ปากเซ่ฮะโบมแมนว่าเฮาสิบบกินหอดเพือนในเฮาก็กินหอดหา,หาเงินหาเงินกันหาเงินเฮียดเอ่งโอเม่โบมีเงินอะไรเลยมีแต่เอึ่ยแบบ ฝากใหม่เขากับฝากยุเวลาไม่ีเงินบ่มีเขากับโบฝากเนาะเพราะว่าเขาก็ยังรายอย่างเนาะเพราะว่าห้าก็เสียขาเทิมไปอีกแล้วก็ยังหยิบขาเทิมหนึ่งเทิมทีเขาบ่บได้เซ็งเวลาอยู่ห้องเช่ากับมูเคยให้ได้โบผมเโทรห้างเงินดีๆเสียวย่ายิมตีวามึงยิมบอกว่าเสียวอะไรดีกูถ่ายคลิปตลกไปก็ว่าอุ้ยบัอันี้ตลกแบบว่ามันเขาเห็นแบบเห็นแต่ทางนอกเขาบ่เห็นทางในกูแกเสืยวด้วย แม่ว่าเขาเห็นทางนอกเขาหมักแบบถ่ายคลิปเห็ดไอ้คนหัวเห็ดไอ้คนตลกไพ่กระโปเสือเขาดอกมีแต่เอฟซีบางที่เขากะอ้ยบักกันในไหล่ซาลาบไหล่ซาลาจังได้มันเป็นสไตล์ของเราเาเห็นไอ้เพื่อเช่นไอ้ทุกคนหัวเป็นเห็ดหัวกับแบบนี้ก็เห็ดเขาหมักเหยียบกันนะนะคนคือว่าและคันโบมี่คําดูถูกกะโบ,บมีความสําเร็จโบมีความสําเร็จโอ,กอ,อกรีเฮากระลั่งซีตุยมือหน่อยตุกเชื่อใจ เขาไปเฮียนไปกับสามปีเนาะตอนปีหนึ่งเขาก็ขอเงินแม่คือเขาเล่าแต่ตอนตะบิบอะไรขคขงเงินแม่แบบเปืืองอะไรตอนน่ะโคตรเปืองเลยเขาก็ออกไปอยู่น้ำโมงเนาะเขาบ่ได้มีรถจักหาก็มีรถจักตอนปีสองเอื่อยสื่อให้เอื่อยสื่อรถจักรให้เงินเอื่อยเดอยู่เบื้องลังสื่อรถจักสื่อก่องมันนี้ให้แต่กับผอนเอื่อยตอนนี้พ่อนเอื่อยเอาเงินเอาเงินคาเกาะเอาเงินเลยสื่อก่อนบ่เอื่อยสื่อห้ยเป็นานพุกนด้เนี่ย มีเงินยังจะซื้ออะได้อีกคือวะต้องโง่นะจะนั่เอาสิ้อผาไปเบิ่งพ่อแม่เนาะถูกอีนนีคือเบิ่งนพองเขาอยู่บ้านนอกับเบิ่งกระหูเลยเบิ่งเขาคือว่าไปนั่นไปนี่เขาก็ดังดังสื่อๆไปทางใดคนกระหูจักโมเมนต์หน่อยกระหจักดอกกวางก้อยก้อยเด็กหน่อยอยู่ใช้กระมีมืดไปเห็นเขากะฉากได้เนาะทำอะไรกี่คุยแบบพยายามถ่ายหูกะเขามาถ่ายลูกคันให้เขาว่ามาแน่ไม่มาถ่ายหูมันกระโปกือไดย จะอะไรพ่อเราอุ้ยไฟยังตายหุ่นน้ำพัวมึงม,ม,มาม่ครับมาสบายดีกองเบ้างนี่นอ้นองนี่นอ้องล้านอันนี่กะร้านอยู่น้ำพันวน้องสาวมาพี่นี่นะสบายดีพอรวานจะดูสบายดีพอรวานพอรวานเจ้าซือ้อ,อยังเจ<ะ>้าซื้อยังซื้อชันเดี้ซื้อชันเดี้นี่แนมกองนี่ซื้อชันเดี้อันยงจะปีเลยห่อนเลยหาปีเบิึงแล้วอย่าลืมยัง ลืมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดจับจ่ายใช้สอยเพื่อนยักเพื่อเพื่อนฉันดีอยากกินขนมขอเงินน้ำอ้าวสิบอกเอฟซีไออ้าวดูว่าเป็นอะไรเจ้าขึ้นหอดอ้าวอยู่บอกมานกคอนนะขึ้นหอดอ้าวอยู่บอกบอกพ่อกับแม่เจ้าอยู่ไทยดูพอหลานเมทิพีขึ้นหอดเด้อสิพอพอหลานเมทีข ok ึ้นหอดเด้อฉันดีขึ้นหอด เสน่ห์กินเนาะมีแหละสันฝากเงินมาให้เน่จะมีอยู่เงินอยู่เนี่ยบมอจะอยู่อยู่กับใครอยู่เพื่อนแม่ปูาปูปะไซสี่คนเจ้าเขาเฮียนแล้วประเดี๋ยเข้าเลยแต่เขายังทันเขาผู้เจ้าเจ้าเฮียนห้องพ่อได้เลยพ่อหนึ่งบมอผู้ปศน เออปนิจก็ออ <c oughs> า,าไปนับนับหอนชิปเลยนับดูท่ารนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกะรกไดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ด สุดยอดไรเก่าเลยกับซินอนซิไปใส่เก่าแลวกับซินี่เนี่ยราหลานสองคนพ่อแม่ไปเหตุงานอยู่กรุงเทพอยู่กับพ่อแม่สองคนเวลาโทรมากนี่เวลาคอยโทรไปห้านี่ปฏิเสธลินเก้บอกจังโดยโดยแล้วมันยางดีเลยหลานไปเนาะอันนี้แหละเพิ่นนอ้ถูกลีบอกไปยนไปว่าบ่านะใช้เงินคนเปลืองเลยนะแบบขายังยังไรขานะคอยคนมีขาอยู่แล้ว ค่อยบเล่าอะไรค่อยสิเปิดใจแบบนางเราแล้วก็นน้ำตาไหลเอาชิ <c oughs> ะะพาไปเบิงพอเบิงแม่นี่เลยเพื่อนถูกๆบอกพอกับแม่ดูมือได้เจ้าชีม,มาสิแม่ทิดพอละมือได้เจ้าชีม,มาเอากินหอนเด้อเอากินหอนเด้อเอออยากเอาเงินในโตออยู่ดิเงินเต็มบริกร <c oughs> ไปพาไปเบิงเพื่อนดู ปะตัวเป็นมุนยังไงนุ่งนุ่งนุ่งวะภาษาอังกฤษดูเฮลโลเฮลโลสวัสดีหนองานเขาจะถ่ายพ่อแม่พ่อแม่กำลังนั่งบอกกันอยู่ถ่ายพร้อมพ่อแม่ถ่ายพร้อมพ่อแม่เออเจ๋งมากนั่งบอกเออแล้เกลืองานพีวิตวะเฮ้ยพี่ร้อมแกมพอขับแม่ว่าจะเป็นอะไรไปไปสุดท้ายครับเฮาสิไป เราแบบไปหอมแก่พ่อแม่หอมน้ำเด้อมมงอหอมเอาชิไปหาล่าพ่อแม่เอาชิเมื่อแล้วเนาะเอาชิ้นไปใช้เชือกแก่น้องสาวจะบังมือเกาะเลยเกอะมือเกาะในหนน้องสาวเอาก็สซิ่งลำล่ากันเอาคลิปเป็นคลิปยี่ถ่ายอีกแหละเพื่อทีได้เจอกันเนี่ยปีหนึ่งเจอกันเถื่อนปีหนึ่งเจอกันเถื่อนอันนี้แหละก็คือเพื่อนแต่ปีกายนี่ฮะก็มาเจอกันอีกที่จากกันเนี่ยห่างห่างกันไปอยู่เมืองนั่น กูอยู่เมืองปักซี่อันนี้เมืองสวรรค์อยไปลูกนะลูกอันนี้แม่นสวรรค์นะครับ่าวนาวาสะบัดมังนาวเขาจิไปหาแม่เฮาเนาะเขาจิไปเบิ่งเล่ากับเราบ่ได้เข้าคลิปนําตัด้วยไหมหายตาได้บ่ให้ตายทั้งนั้นยังบ่ได้ตายฮนยังบ่บอก FC ได้มั้ยอาเบิร์นชิเมื่อแล้วสิอยุคนเอาเบิร์นชิเมื่อแล้วสิเขาเป็นขาขนมมาดีเอาเบิร์นิเมื่อแล้วเขาในยิงขาขนมขาขนม จ้าจะปี๋แล้วบอกก่อนเจะสามปีมันบอกสามปีนี่นะสี่สปีห้าป้าหัวขวยนี่ <c oughs> บอดี้จะบอกกั <c oughs> FC, บปิ FC, ๊บชี่ผูกปิ๊ีสิพาขนมมาให้นี่เอานี่เบานี่ฝากขนมให้ให้ร้านแน่สิขนมให้ <c oughs> ร้านแน่ร้านอยากกินขนมร้านบ่มีขนมกิน <c oughs> ร้านอยู่น้ำยา <c oughs> ร้านอยู่น้ำยาบ่มีเงินซื้อขนม <c oughs> มีเงินแต่ว่าไม่อยากขอเงินสิ ไม่งนแต่ว่าอยากขอยาอยากขอลิฟตี้น้ำอาเพิงน้ำน้ำซีน้ำอาเพิงบอกมานกล่องแม่ขอบใจเด้อนกนั่นเองเบิ้งเลยจับขอบใจเด้อว่าชินนกดูวขอบใจเด้อไปพามาใหาแม่ยาปะเอาคลิปนี้บาลงติดต่อจ้ะฮะอืมตอนนี้เบิ้งเลยอันนี้ก่อนแป๊บนึงป่ะไปอ๋อจะไหนเลเอะไรนะกะบอกมึงบอกให้กูห้องแกแม่กูห้องน้ำเด้อ นี่คือพอนี่หลังจากจิ่เวนกันบรกดดนสมัยนี้ก้องพ่อสบายดีก้อสบายดีพ่อกระหูกแม่หกบหกสิบหกหกสิบหกะอันนี้ก็คือแม่หลังจากที่เราได้อยู่ด้วยกันหึงเตอร์จากเดือนอลบแม่นางน่งจากเดืออไจากเดือนะกเลือกนี่ไงเนี่ยเกี้ยเพเกี้ยเกี้ จะอยู่กับพ่อผู้เจ้าน่ะอยู่บ่โดยจ้าเบิ่งเราอยู่โดยแม่นเจ้าว่าเด้อบ่แม่นจ้าขอได้เงินบ่ใชยมาผิดภาษาบ่อําาจะเห็นอันนี้ก็คือแม่แม่เจ้าจะปีนี่60ปลายเ้าจอยตเนี่ๆตแม่นบ่ตแล้วตุ้ยพี่ีงามใส่เขาาตึงทีแพ่อแม่อยู่2คนกับหลาน2คนอยู่กับหลานน้อง2คน เขาชื응่อเมื่อได้ไเออเมื่อเมื่อสี่ยให้เ่อรเฮ้ยเฮ้เมื่อเออกระเบ้องกว่าจเมืนเนเดี๋ยวเราินขว่ปิดเพื่ิมมาเปิเดี้วนาะดียมาพี่นามาพี่อันนี้ก็ร้านปูยยิงมีมาดำมาดีมาใ่เดเจ้าคือดำดีสบายดีดูสบายดีสบายดีเสบายดีเพิงพอหลานพอหลานก็ไม่ทิพย์จะได้ใสนี่ แสดงจะยังเป็นยังไงขึ้นมาว่างยเป็นไอดอลยังเป็นไอดอลอ้ทุกคนกลับสบายดีฮะเราหมว่าวดูว่าเอาเพิ่งหว่าวอะไรมาหว่าวดูว่าวดูเออว่าวเพิ่งจะหว่าวมเออว่าวไปมันเห็นเป็นกูยังกูไม่ได้เป็นหว่าเบิ่งดูรับ กราบสมายดีมาพบกับขาประจัเนเคยเอาอสันติวานะแม่บินเอามาเันี่วให้เอฟซีเรารจเป็นทูบเบอร์นะว่าว่าสบายดีว่าว่าจะว่ามันเออเอาอ่ะอ้าว่าดีดีว่าดีดีลูกได้เงินขาขนมได้ว้าเอาเงินขาขนมให้เอาน่เอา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 มาว่าเอาเบอร์ว่าขัดๆเด้อว่าว่าลบีไแม น้ำอ้าวแม่อบใจแม่ขอใจน้ำอ้าวเ้อเอาเงินไิขนม้าเอาเงินไอิขนมกินหว่าเอาเงินให้อสิขามกินจะงก็เลยนเจ้าิะสืยังแบ่งกับผาไเด้อคนละสาาพนนชน มาใช้ดิจ่ะไปเลยอน้ำหนองด้อยเพสไเดเออรนี่แหละมาดิครัเก็บเรื่อเมื่อนอนนี้แล้วพอแม่อยู่กันสี่คนทำเอาไปเฮียดิฟังซีแม่ก็จะไปเฮีดเบะแม่มาดนีรัจักเฮ็ดเน่แต่ละมือหลอกบ้านหละจำเราหลอกบ้านแต่เราคุณเบะกันนั่งบะใหญ่เบะมืดเงินเที่ยวฝากมาตอนให้ชื่อแบะกับแบตายตายวลยดิตายยังลูกตอนยังลูกมีฝากมาชื่อได้ สื่อเลยไได้กสือเลวเดื่อีนกคนเอาสองละไม่เห็นไม่เห็นเนาะนีเลยพ่อเมย์ะรับจ้าได้เลยเลยเอไรฮ้ยากันครับแกเมยแม่สิกลับเลยบกหลคืออะไรคือพี่อเเนาะ้มาพอแลตอนเพื่อนกับต่าทำนี่แรกเมื่อดีจะได้หองเก็บไม่ยาบเาให้ฉันได้หอมมางหอมเก็บไม่ยาบ หอมไปหอมไหมอ่ะเบอก่อนสกับเลยนี่นะนโนยังไปพอมเก็มไม่ยาก็ไปแบ่งกบฝาไ้เดอคนละสองห้าพันไปไปหอมแบ่งผูปูไปแบ่ปูเนมีเที่ยวซื้อนะคนละพัคกีเงินีอะไรไปเก็บเครื่องสีจชิมเอินอมแก้มไ้หมเอ้ยโอ้ยเอาไปสรางควมแกบดว่าเกินเคยหอมเลย เก็บบูซาวได้คเอก็บร้านเอาเก็บร้านอยู่หันลไรไป้ายเอ็งใคไผเนี่ไป้เจ้าแนมเบิ้งหุบไปให้แ้กตัดบอห้ตัดอีบอคนคนเดียวบ่อแม่อยู่แถวก็ไม่เท่านี่ก็ไม่เท่านั่นพอเท่าห้เนีนี่พอเท่าใบ พอเท้าใบอยู่บ้านหน้ามังมีเหมือนกล่ำไส้แข้งสวรรค์นาีต้ปีแล้วพอเท้าแมนก้าชิมากมาและหัทกันเลยได้แพงก็เพ่เมนบินดินข้าวกล้องได้เราไม่เห็นหุงเอาล้างน้ำแล้วนี่เอาิ้นตังนี่เอาล้างตังกอนนับอนไหมเอ่เอาลนมาตังบนบนไหนตันี พี่แค่พี่ปานางคั้งนี้เนาะอือบ่มีเงินสามเงินไทยฉันดีแค่เงีบ่มแค่วันนี้ได้บัวทองเบิรงดลุกใชี่เกาะสดเดินก็อันนี้พา้ไพ่อันนี้น้องช้างสดเด้อหัวลุงลูกจะเป็นลูกเขาด้วเอิดลุกลูกเพิ่งลูกเพิ่งบนไปวำวำจะได้อยู่ดีม่เฮอ แค่บุงกูเกาไฟเห็ดไหนไฟเห็ดไหนเบิ้งกระเทากาสีท้อได้นี่ท้อลูก้านลูก้าเห็ดไห้เขาได้เมื่ออะไรได้บ้างม้อเมื่อแล้วมาอลไรกเนซื้อเมื่อมาโน่มาโน่มนทอมาอลไรก็เมื่อรู้เลยมาแต่เมืองพีนอะไรัมาในหนึ่งชั่วโมงชั่วโมงเดียวไปเพล็วเมืองพีนไปไปทายยูทูบ ไปย่างยูท hmm. ูบเบอร์ไปย่างเมียมือได้เอาเมียเอาไปย่้จังเอาเมียอู้เบุษาวเอาเล้วแต่ยังไม่ได้แต่งบุปผีสุดยังซิงเกอร์อยู่ซิงเกอร์บอกพระธานกิจเฮียยังประธนโจ๊บบุปผีบุษาวคนคนเพื่อนพรรคเชี่ยนเอาดิแล้วปากอ่ะปากก็คือเกา คนปักซี่ไปคลิปเครื่องไปเอมืบูมิลด์ปิดคลิปเลยตอนนี้สิไปส่งอ้ายตอนนี้ก็สิไปส่งอ้ายเฮาอ้ายเฮาสิเมื่อปะแล้วเมื่อปักเสียเด้อเมื่อหาเมียน้อยช่ยบูมีดอกบันบ้มีนี่ยเนาะไปเก็บเครื่องเนี่ยกันด้านจะได้กัโชคดีเด้อ ทางรถไฟขอเงินซื้อเบียร์หนยขอเงินซื้อเบียร์ขอทางก้อนชิาเปอลินใช่ไหมขอขบีอน่อยถือกระเป๋าใส่บ้าน้องโฟมอยูโซ่ืนซ้อมือ่ยไปเอากระเป๋าเยเอาด้มอากล้องเลยที่นี่ให้จอกอะไรยมไรยามยามยย กลับเลได้สิกลับตัวกพับแล้งนะนอนด้ห้องแกะบกาหมกายังไ่เอได้ห้ยไนอาเด้นะเกินกลับนอนเพกนเอากันใส่นเลยใส่จะใส่นอนกลับเลยบ๊ายบายขอเจชีด้ยอหน่อยด้วทไหมยด้วยบ๊ายบายขยศนี่ฝันลโซ่ด้วยกันเนาะบ๊ายบายบ๊ายบายชิบายกนโลกกอรเอยโหแลกำลังดีฟู เลยนี <porch. S 2> ่ขั้นหนึ่งมีโอกา่มันมีอมีแบบนี้บา้บ้าเป็นทางบานหนงจีอัดซามเหมือนเมื่อส่งกันเมื่อส่งกันอาดซามเอาชนะในสุขทัแล้วออมาหอันนับสุทสุบาบายด้คราอย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร้เด้อว่าดุอย่าลืมกดไลค์วาดีดี มาดีดิอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเพื่อเพื่อเป็นหยังเพื่อเป็นกลังใจเพื่อเป็นยังกลังใจเออโโไม่นี่แหละบ้านเนาะอู่นนบ้านอยู่บ้านน อ๋อเออความสุขก็อยู่วันนี้แหละใคกับมินนะเร้อนี่แต่ความตอนเฮาว่าน่ะเนาะนี่แต่ตอนเฮามีความสุขแล้วก็ว่าไปเลยไปเลยเออแต่แท้ยังเอาทุกขสิตายไป